สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะ EP ที่ 83 นะครับ ก็เป็นสัปดาห์ใหม่นะ สัปดาห์ที่แล้วก็ทรงตัวนะครับ ก็ไม่ได้ขาดทุนหรือว่าบวกกำไรเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ก็เท่าเดิมนะ วันนี้ก็เป็นเวลาช่วงวันปกตินะ ไม่ใช่ OTC นะครับ เราก็มาดูกันดีว่าวันนี้จะได้ออเดอร์หรือเปล่านะ ช่วงเวลานี้บ่ายนะครับ ก็รูปแบบของ UJ เนี่ยตอนนี้โอเคเลยนะ แต่ว่าออเดอร์นี้กราฟไม่ลงมารับแรงซื้อเลย เดี๋ยวนะครับ ลงมานะ ขึ้นไปรับแรงขายแล้วลงมานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยลงมารับแรงซื้อนะ ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันว่าการที่แท่งออเดอร์เนี่ยเขาขึ้นไปรับแรงขายอ่ะ คืออาจจะถูกตบกลับลงมาได้นะครับ อาจจะปิดแพ้ได้นะ ไปรับแรงขายลงมาก่อน ตามหลักควรลงมารับแรงซื้อแล้วขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้อาจจะโดนปลายไส้ด้านซ้ายนะ ทุบลงมานะครับ แรงมากเลย จบออเดอร์แรกไปนะครับ แพ้นะ มีแนวซ้อนอยู่ด้านบนนะครับ ดันกราฟลงเราไปกันต่อนะครับ ไปดูที่คู่อื่นนะ GU น่าสนใจนะครับ มีแนวต้านตรงนี้ด้วย โดจินำทางลง เดี๋ยวผมคาลิเบตจากโดจิสีเขียวตรงนี้นะครับ เก็บเนื้อเก็บไส้ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ รูปแบบได้เลยนะ แต่ว่าแท่งออเดอร์นี่เปิดในแนวนะครับ ในแนวต้านอันนี้ผมจะให้ดูแนวนะครับที่ซ่อนอยู่ แนวแรงขายนะครับ ใกล้แนวรับเมื่อกี้ที่แพ้ไป แล้วก็ส่งกราฟลง GU เข้าไปปิดในกลางแนวต้านนะครับ ยังไม่เข้าเงื่อนไข EU น่าสนใจนะ ตรงนี้ ผมมองว่ากราฟจะลงต่อนะ มองว่าแท่งก่อนหน้าเนี่ย เป็นแท่งยืนยันนะครับ โซนนี้เป็นโซนแนวต้านทั้งหมดเลยนะครับ ผมรวบแนวแล้วก็จะได้แนวกว้างๆนะ อันนี้ผมจะวัดจาก แท่งสีเขียวตรงลูกศรชี้เลยนะครับ เป็นแนวใหม่ใกล้ๆเลยนะ เป็นรูปแบบ solid zone นะครับ ก็หวังว่ากราฟจะลงมาปิดแดงได้นะครับ อันนี้คืออ้างอิงนะ แนวต้านเก่า ถือว่าแข็งแรงพอสมควรนะครับ สวยงามนะ ออเดอร์ที่2ก็ชนะนะครับ GU กลายเป็น Fake Breakout นะ มีแนวรับ โดจินำทางขึ้น AU น่าสนใจนะครับ เกิด Fake Breakout เป็นPA นะ แดงแดงกลืนกิน ผมรอแท่งนี้ปิดใต้แนวต้านนะ หวังว่ากราฟจะลงต่อนะครับ ความเสี่ยงเนี่ยมีแนวรับย่อยเล็กๆข้างล่างนะ ใกล้ๆกันเลย รอลุ้นอ่ะโอเค ตอนนี้แท่งยืนยันมาแล้วนะครับ ก่อนหน้าเป็น โดจิสีแดง ผมรอแท่งออเดอร์ขึ้นไปรับแรงขายก่อนนะครับ โอเค มีการ reject ที่ บริเวณ ปลายไส้แท่งก่อนหน้าและ EMA 5 นะครับ ราคาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เรามารอลุ้นกันว่าจะ ปิดเขียวหรือปิดแดงนะ แนวนี้ ถูกทดสอบบ่อยมาก แล้วก็ข้ามไปข้ามมานะครับ ความเสี่ยงก็ยังมีอยู่ที่แนวรับด้านซ้ายนะครับ เป็นแนวรับ เล็กๆ ใกล้ๆครับ เสี่ยงนะครับในแบบนี้ โอ้โห ดูแบบ วิสุดท้ายนะครับ <laughs> ขึ้นมาปิดเขียว มองว่าเทรนใหญ่ตอนนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่ด้วยนะครับ ทำให้แรงขายเนี่ยสู้แรงซื้อไม่ไหวนะ จบออเดอร์ที่3นะครับ แนวนี้น่าสนใจนะ UJ ผมกดขึ้นที่ แท่งนี้นะ แม้ว่าแท่งก่อนหน้าเนี่ยจะเข้าไปปิด ในกลางน้ำของแนวรับเลย แต่ว่าแท่งออเดอร์ที่ผมกดเนี่ยกระโดด gap ลงมา reject รับแรงซื้อนะ ด้านซ้ายเนี่ยเป็น doji นำทางขึ้นบวกด้วย เขียวกลืนกินนะที่ผมยังไว้ใจอยู่ ความเสี่ยงก็ยังมีแนวต้านใกล้ๆด้านบนนะ และ แท่งก่อนหน้าที่เข้าไปปิด ในแนว รับ แพ้ก็ต้องยอมนะ เพราะว่า รูปแบบสวยแต่ว่าเงื่อนไขไม่ครบก็ เรามาลุ้นกันว่าจะไหวไม่ไหวนะ ถ้าแท่งนี้ปิดเป็นโดจิ บนแนวก็อีกแท่งถัดไปก็น่าสนใจนะครับ ไม่ไหวนะครับ แพ้นะ ลงมาปิด กลางแนวทั้งสองแท่งเลย แต่ดูแท่งเขียวนี้ขึ้นเขียวยาวเลยนะครับ วันนี้ กราฟก็ เทรดตามรูปแบบเบสิกที่ ผมถนัดไม่ได้เลย ก็แพ้2ออเดอร์นะ stop loss ไป ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ